กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปจากช่องนะครับ
เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เส้นบางๆ ที่กั้นระหว่างคำว่าความกล้ากับความดื้อเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันจากนิทานไทยคลาสสิกเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งถึงจะเก่าแต่บทเรียนที่ได้นี่ทันสมัยสุดๆเลยละครับ ไปติดตามการผจญภัยของลูกไก่ตัวน้อยพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า คำถามเมื่อกี้นี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย ลองเก็บคำถามนี้ไว้ในใจกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพอเรื่องจบลงการเดินทางของเจ้าลูกไก่ตัวนี้ จะทำให้เราเห็นคำตอบที่ว่าเนี่ยชัดขึ้นได้ยังไง เอาล่ะครับ เรื่องราวของเราเนี่ยนะ เริ่มต้นที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง บรรยากาศก็ดูสงบสุขดีนะครับ และที่นี่เองก็เป็นบ้านของลูกไก่ตัวเล็ก ๆ ตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าในใจเนี่ยเต็มไปด้วยความฝัน อยากจะออกไปผจญภัยสุดๆ ก่อนจะไปลุ้นกับการผจญภัยของเขาเนี่ยเรามาทำความรู้จักตัวละครหลักๆ กันก่อนดีกว่านะก็จะมีแน่นอนเลย ลูกไก่ตัวเอกของเราที่ฝันอยากจะเห็นโลกกว้าง แม่ไก่ที่ก็เป็นห่วงลูกตามประสาแม่ พี่กบที่เป็นเหมือนผู้หวังดีคอยให้คำแนะนำแล้วก็มีงูครับผู้ล่าตัวร้าย และสุดท้ายพี่กระต่ายที่เป็นเหมือนฮีโร่มาแบบคาดไม่ถึงเลย นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้คำพูดของลูกไก่เนี่ยมันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นเนี่ยความใส่ซื่อบริสุทธิ์ของเด็กเลยนะ ที่แบบอยากพิสูจน์ตัวเอง อยากเป็นอิสระ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ตรงข้ามกับมุมมองของแม่ไก่แบบคนละขั้วเลย คือมันเห็นภาพชัดเลยนะครับว่าความคิดของทั้งคู่มันสวนทางกันขนาดไหน ฝั่งแม่ไก่เนี่ยก็คือห่วงลูกแหละ มองว่าในฟาร์มเนี่ยปลอดภัยที่สุดแล้ว แต่อีกลูกไก่เนี่ยโอ้โหมองว่าฟาร์มมันน่าเบื่อ โลกข้างนอกสิคือการผจญภัยที่แท้จริง มันคือการปะทะกันระหว่างประสบการณ์ของผู้ใหญ่กับความฝันของเด็ก เป็นอะไรที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยแหละครับ และแล้วในที่สุดเจ้าลูกไก่ก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่คิดไว้ครับ แอบหนีออกจากฟาร์ม ก้าวขาเล็กๆ ของมันเข้าไปในโลกใบใหม่ โลกของทุ่งหญ้าสูงที่ทั้งน่าตื่นเต้น แต่ก็ไม่รู้เลยว่ามีอะไรรออยู่ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อ พอออกมาได้ปุ๊บนะ โอ้โห ทุกอย่างมันดูใหม่ไปหมดสำหรับลูกไก่ครับ ตื่นตาตื่นใจไปซะทุกอย่างเลย ด้วยความไร้เดียงสานะ เห็นดอกไม้ก็ดันนึกว่าเป็นหนอน แล้วก็เดินเพลินจนเกือบจะไปเหยียบสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่เข้า คือมันโชว์ให้เห็นเลยว่าเจ้าลูกไก่เนี่ยยังอ่อนต่อโลกมากๆ และทันใดนั้นเองครับก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เป็นเสียงของพี่กบนั่นเอง เขาก็เตือนแบบเป็นปริศนาปริศนานะครับว่า เฮ้ย ระวังเจ้าที่ซ่อนในหญ้านะ โอ้โห นี่คือสัญญาณอันตรายแรกที่มาแบบจริงจังจังๆเลย บรรยากาศเริ่มตึงเครียดขึ้นมาทันที และไอ้เจ้าที่ซ่อนในหญ้าเนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่ เอาละครับจากคำเตือนที่ยังงงๆกันอยู่เนี่ย ตอนนี้เรื่องราวกำลังจะเดินทางมาถึงจุดที่พีคที่สุดแล้ว เพราะว่าภัยร้ายที่ว่ามันกำลังจะเผยตัวออกมาจริง ๆ แล้วครับ อยู่ๆ ก็มีเสียงนี้ดังขึ้นมา จากทุ่งหญ้าที่เมื่อกี้ยังดูสดใส ตอนนี้มันน่าขรึมขึ้นมาทันทีเลย เสียงอะไรกัน แล้วทุกอย่างก็เงียบ ความเงียบนี่แหละครับที่มันบิวอารมณ์สุดๆ ก่อนที่ตัวร้ายตัวจริงจะปรากฏตัว เฉลยแล้วครับ เจ้าที่ซ่อนในหญ้าก็คือเจ้างูนี่เอง โผล่มาพร้อมกับคำพูดที่แบบฟังแล้วขนลุกเลย นาทีนั้นเองครับที่ความกลัวของลูกไก่มันกลายเป็นของจริงขึ้นมาทันที แต่ในตอนที่สถานการณ์มันกำลังจะแย่สุดๆ แล้วเนี่ย ก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นครับ ความช่วยเหลือมาถึงจากที่ที่ไม่มีใครคิดเลยจริงๆ ฮะ จู่ๆ ก็มีกระต่ายขาวตัวหนึ่งครับ กระโดดออกมาจากโพรงเลย แล้วก็ไปยืนขวางระหว่างลูกไก่กับงู คือเป็นการเผชิญหน้าแบบไม่กลัวเลยนะ เพื่อปกป้องลูกไก่ตัวเล็กๆ โอ้โห สถานการณ์นี่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย และพี่กระต่ายก็ตะโกนใส่เจ้างูเลยนะ เฮ้ย เจ้างูร้าย อย่ามารังแกเด็กนะ อือหือ คำพูดมันเด็ดเดี่ยวมาก มันแสดงให้เห็นเลยว่ากระต่ายตัวนี้ไม่ใช่สัตว์ขี้กลัวธรรมดา แต่เป็นผู้พิทักษ์ที่กล้าหาญมากๆ และนี่แหละครับคือภาพของความกล้าของจริง มันไม่ใช่แค่การไม่กลัว แต่คือการลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องคนที่อ่อนแอกว่า แล้วก็ไป ฉากนี้ก็เริ่มขึ้น ทุกอย่างมันเร็วและตื่นเต้นมากครับ พี่กระต่ายเนี่ยรู้ทางดี พาลูกไก่ลัดลอบไปตามทางลับ หนีรอดไปได้แบบฉิวเฉียดเลย ทิ้งให้เจ้างูได้แต่หัวเสียอยู่ตรงนั้น โอเค หลังจากเรื่องวุ่นๆ ผ่านไป ตอนนี้เรื่องราวก็เดินทางมาถึงช่วงบทสรุปแล้วครับ เจ้าลูกไก่ของเรากลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย และนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่มันจะได้ทบทวนถึงประสบการณ์เฉียดตายของตัวเอง เป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยนะ ตอนที่ลูกไก่กลับมาเจอแม่ คือความรู้สึกที่กลับมาเนี่ย มันไม่ใช่ความกล้าแบบเดิมแล้ว แต่มันคือความเข้าใจโลกที่มากขึ้น เป็นบทเรียนที่แพงมากจริงๆ ครับ และนี่ก็คือแก่นของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ถ้าจะถามว่าความกล้าหาญที่แท้จริงคืออะไร มันไม่ใช่การไม่กลัว ไม่ใช่การดื้อรั้น วิ่งเข้าหาอันตรายแบบที่ลูกไก่ทำตอนแรกเลย แต่มันคือการที่เรากล้าที่จะปกป้องคนอื่น แม้ว่าตัวเองอาจจะต้องเสี่ยง เหมือนที่พี่กระต่ายทำให้ดูเป็นตัวอย่างนั่นแหละครับ ถ้าให้สรุปบทเรียนสำคัญๆ จากเรื่องนี้เนี่ยนะ ก็จะมีอยู่ 3 ข้อหลักๆ เลยครับ ข้อแรกคือการรับฟังคำสอน หรือคำเตือนจากผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์มากกว่า ข้อ 2 ต้องยอมรับความจริงว่าโลกภายนอกมันมีอันตรายอยู่จริง ๆ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ความกล้าหาญที่แท้จริง มันคือการช่วยเหลือคนอื่นครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าวันนั้นโชคไม่ดี ไม่มีพี่กระต่ายโผล่มาช่วย บทเรียนที่ได้มันจะยังเป็นเรื่องของความกล้าหาญอยู่ไหม หรือว่าเรื่องทั้งหมดมันจะกลายเป็นแค่โศกนาฏกรรมที่เกิดจากความดื้อรั้นของลูกไก่ตัวหนึ่ง ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ
กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปจากช่องนะครับ